สดร้อนๆ ครับ วัดบ่าวตี๋ ยามเช้านี่แม่ออกมาจังหัน มีเด็กน้อยมาลักเงินตู้บริจาคนำนี่ รูปเหมือนของหลวงพ่อ เลือดแตกแซวๆ อยู่ เลือดเต็มไม้เต็มมือเลยมึง แตก
หลานเรา หลานผู้ใหญ่บ้าน
เลือดย้อยสะ
อันนี้แหละว่าจ่าเรื่องเอาไม้โอนสายยาง
เลือดย้อย โอ้ย เลือดแล้วพ่อใหญ่
ตอนเขาจะจับจ่าเรื่องซิกก็ได้
โอ้ ทุบเอาตู้จกเลยเนาะ
เอาบ่ยอม
โอ้ เดี๋ยวผู้ช่วยผู้ใหญ่บ้านเที่ยวครับ โอ้ มันจกเอา มันเอาอย่างทุบบ่เลยเด็กน้อยเนี่ย โอ้ มันกล้าแท้ ดีแต่หลวงปู่เพิ่น
เก็บไว้รถ
ลากคอ เงินมันน้อย มันเอา มันฟ้าวเนาะ
เอากุญแจใครเอา
แต่ว่ากรุงเทพสมัยใหม่
เดี๋ยวก็ค่า
โคตรมาบ่ได้จ้าง
อยู่ในวัด
มันลักจักรยานเขาบักกันนั้น
โอ้ เลือดแตก เลือดแตกเต็ม
ลักลงจักรยานพ้นสว่าง
จักรยานน้อยๆ นะ
เออ จักรยานพ้นสว่าง
จักรยานก็ลักของเขามา
มันก็เว้า จักรยานพ้นสว่าง มันเว้า จักรยานของพ้นสว่าง
มันสิงัดอันรถ
มันสิขับรถแมคโครเขานี่วะ
เออ รถแมคโครบนโรงโม่อยู่นั่นนี่
โอ้
บัดนี้เขาจอด
เลือดเนี่ย เลือดพุ่นน่ะ
จอดรถไปเห็นจักรยานขี่นะ เอาจักรยานมา
ใจขนาดทุบ ว้าวขนาด หมากะลายซื่อบ่มีประโยชน์สุกสัว
ติดกล้องเลยได้นี่
ติดกล้องวงจรปิดแล้ว โอ้ กล้าฮอดมาลักฮอดไอ้น้ำวัดน้ำวาฮอดยามตาเช้าตาเสียวแท้
บ่ายตาเช้าขนาดเลย
เออ ตาเช้าขนาด
หากล้องจักสามตัวสี่ตัวมาติดเนาะ
เออ
แม่ออกกำลังกินผ้าถอยอยู่ เห็นแต่หมาเห่าว่าซั่นเพิ่นเว้า โอ้ย หมามันเปื้อนเสื้อผ้าพ่อนี่
เอาไปเก็บเลย ไปเช็ค
โอ้ ผู้เงินน้อยๆ มันเอาไปแค่ 200 กว่าบาทบ่ครับ
นี่เด้อ นี่เงิน 200 มันเอาไปนี่
ผู้ช่วยไปทันพอดี
220 นี่ดิ
เออ มัน
อยู่นี่ โอ้ อยู่นี่เงินมันเจ้าก็ได้พันหมู่เด้อ
บ่ว่าแล้วครับ ตู้บริจาคเนาะ
รถติดตามมีแต่อาวุธ
อันนี้เงิน อันนี้มันบาดนี่เลิกคือหยังนี่บาดมือมัน
บ่
โอ้ย พี่จะไหว้พี่ เกิดจกนี่บาดนี่ ขาดพี่
โอ้ มันก็สิกำปั้นสัตว์ มันก็สิฟ้าวเอาเงินนั่นแหละ
มันสิจกลง มันสิดึงขึ้นมา บัดนี้บาดเด้บาดนี่
ฟ้าวเอาเงินนั่นแหละเพิ่น
ดึงขึ้นมา ตำรวจเอาไปเย็บอยู่หั่น
ตำรวจ โอ้ จะไปเย็บมันหยัง ให้พ่อแม่ไปเย็บเอารถ
เขาก็ส่งให้ตำรวจ ตำรวจเขาก็เอาไปเท่านั้นแหละเนาะ
ตำรวจพาไปเย็บเลยบ่
เอาไป เอาไปนี่ ผมจะไปอันนั้น เอาไปซะก่อน เอาไปไว้ตู้ซะก่อน
ครับ
อันนี้
นำไปเอาเลยจักรยานอยู่สถานี
บ่
มาจังจะเอา
จักรยานก็ของไผบ่มันเอามานะครับ จักรยานอยู่สถานีตำรวจเด้อ จักรยานผู้ใดมันเอามาทางไทยโพธิ์สว่างมาซั่นบ่
เพิ่นเอาจักรยานนี่แดงอยู่เนาะ
จักรยานโพธิ์สว่างมาเอามา
มันลักของโพธิ์สว่าง
ลักของจักรยาน
เออ มันก็
แล้วมาลักเงินตู้บริจาคอยู่บ้านนางงามบัดนี้ โอ้ ตายพี่น้องเอ้ย โหดคัก เฮ็ดหยังก็บ่ได้ คนในปัญญาอ่อนบ่ ปัญญาอ่อนเอาแต่เงินใบร้อยบ่ หลวงพ่อได้เอาตู้บริจาคไปไว้แล้ว โอ้ ถ่ายแล้วครับ โอ้ย หลวงพ่อก็ฉันข้าวอิ่มแล้ว สิโทรหาผู้ช่วยผู้ใหญ่บ้าน เราก็บ่ถ่ายรูปเขาไว้ครับ โอ้ แม่นลักจักรยาน ลักจักรยานหลานเราครับ บ่จักหลวงพ่อก็ได้ <laughs> จักรยานหลานหลวงพ่อ มางัดตู้บริจาควัดหลวงพ่ออีก โอ้ นี่แหละ ตัวนี้แหละตัวเฮา แม่ออกเพิ่นฉันข้าวอยู่ แม่ออกเพิ่นกินข้าวพาถอย เพิ่นเลยได้ยิน เพิ่นเลยมา โอ้ โหดขนาด ข่าวสดๆ จากบ้านนางงาม รายงานโดยบ่าวตี๋ผู้บาดเจ็บ
บ่แม่น ยายทง
นี่นะครับ